สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ เดี๋ยวเราจะพา เอฟ ซี ทุกท่านนะไปชม นะ ทุ่งนาลุงหลังจากฝนตก นะครับ ตรงนั้นน่าจะลุงพันธุ์น่าจะยังพักผ่อนอยู่เนาะ ก็เลยว่ายังไม่ไปรบกวนดีกว่า เพราะว่าวันนี้ยังไม่มีใครมานะ เอฟ ซี นอกจากผม ผมมาเป็นเจ้าแรกเลยนะ เอฟ ซี นะเพราะฉะนั้นก็เลย อ่าเกรงใจลุงพันธุ์ นะให้ลุงพันธุ์ได้นอนพักผ่อนนะเพราะว่าผมยังไม่เห็นลุงพันธุ์ออกมา เลยนะ เอฟ ซี มีลุงพันธุ์คันเดียวนะวันนี้ เอ๊ะทำไมไม่เห็นลุงพันธุ์เนาะ ปกติลุงพันธุ์จะตื่นเช้านะ เอฟ ซี วันนี้ไม่เห็นลุงพันธุ์ออกมาไลฟ์สดหรืออะไรก็ตามนะ มันผิดปกตินะเดี๋ยวไปแอบส่องดูในรถแกว่าแก แกนอนอยู่หรือเปล่าหรือยังไง ทำไมไม่เห็นแก เป็นห่วงนะไม่ใช่จะไปดูอะไรนะเป็นห่วงแกนะ จะพาไปดูทุ่งนาลุงพลนะ เอฟ ซี ท่านนะ หลังจากฝนตกมันไม่หลังแหละตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะผมก็ยังยังต้องใช้ร่มอยู่นะ เอฟ ซี เออ อันนี้คืออุปกรณ์ เชือกตัวนี้คืออุปกรณ์อันนั้นไม่ใช่ขวดเหล้านะ เอฟ ซี มันเป็นขวดเอ่อ อ่าน้ำกรดเอาไว้เติมแบตเตอรี่รถยนต์นะฮะ นี่มันคือเชือกสำหรับ อินเทอร์เน็ตนะ เอฟ ซี เอาโทรศัพท์ขึ้นไปแล้วก็ ชักเชือกขึ้นไปข้างบนเน็ตมันก็จะเร็วขึ้นนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูทุ่งนาลุงนะฮะ อู้ดินลื่นนะเนี่ย โอ้โหน้ำมาเยอะมากเลย อ๋อพี่น้องเอ้ย น้ำเต็มออดหลอด สระน้ำนี่ก็รู้สึกว่าจะเต็มมานะ สระน้ำเต็มใน เอฟ ซี ท่านนะ อู้อู้ โอ้สระน้ำเต็มน้ำเต็มเลย เดี๋ยวเราไปดูทุ่งนาลุงว่ามันยังไง นะครับ ฝนตกแบบนี้ นะครับ โอ้โห เอฟ ซี ท่าน ดู น้ำไหล นะ น้ำไหลเข้า เข้าตรงสระน้ำพอดี น้ำไหลมาตรงสระน้ำนะครับ รู้สึกว่าป้าท้ายบ้านมานะ เอฟ ซี ท่านนะ ป้าท้ายบ้านมาเป็นคนที่สองนะฮะ นี่นะน้ำไหลนะครับทุกท่านน้ำจากทุ่งนาไหลเข้าไปในสระน้ำนะครับ เออ ถ้าเกิดไม่ใส่ท่อแบบนี้น้ำมันก็จะท่วมนะฮะ น้ำมันก็จะท่วมทุ่งนาลุงแล้วมันก็จะตายนะ เห็นไหมบางส่วนเริ่มตายแล้วนะ เอฟ ซี เพราะว่าน้ำมันท่วมหลายวันนะ มันบ่มบ่มน้ำไว้เยอะนะ นะครับส่วน โอ้ของพี่เน่งนี่รู้สึกว่าน้ำเนาะน้ำมันขังเนาะ น้ำมันขัง ต้องหาดินมาดินดินลูกรังแบบนี้นะ เอฟ ซี นี่ต้องหาดินลูกรังแบบนี้มาโปรยหน้าเพราะว่า ดินดินตรงนี้มันเป็นดินเหนียว ดินเหนียวนี่คือมันเดินไม่ได้รถก็ขี่เข้าไปไม่ได้นะ เอฟ ซี วันนั้นรถพี่ชัยขี่เข้าไปก็ยังติดเลย เพราะว่าดินเหนียวมันจะมีความเหนียวแล้วมันติดเวลาเราเดินมันจะติดเท้าติดดินติดรองเท้านะครับ เพราะนั้นดินเหนียวนะมันมันไม่เหมาะนะกับการทำแบบนี้นะที่ต้องหาดินดินดินแบบนี้มาใส่ นะครับ ส่วนทุ่งนาลุงนะเบื้องเบื้องต้นมีแต่น้ำนะ เอฟ ซี เบื้องต้นมีแต่น้ำนะครับ โอ้โห น้ำมาเยอะมากเลยนะพี่น้อง วันนี้ตกหนักจริงอะไรจริงนะครับ เออน้ำมาเยอะจริง โอ้โห มวลน้ำมหาศาล มีป้าไทยบ้านมาเป็นคนแรกมาเป็นคนที่สอง ดูน้ำทุ่งนาลุง เยอะจริงนะ เอฟ ซี ไอ้ที่เห็นเห็นอยู่นะไม่ใช่ถุงขยะนะทุกท่านมันเป็นถุงถุงขวดน้ำพลาสติกนะเห็นเขาเก็บรวบรวมจะไปขายกันนะ เออโอ้น้ำมาเยอะจริงอะไรจริงนะเมื่อวานเราก็พากันปลูกต้นไม้อยู่แถวนี้เนาะวันนี้น้ำ ฝนตกมาก็รดน้ำพอดีเลย นะครับนี่เราปลูกต้นไม้เมื่อวานนะ เราปลูกต้นไม้รอบนี้นะฮะฝนมาวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี นะฝนมารดต้นไม้ให้เราที่เราปลูกนะครับ เออก็ถือว่าเป็นข่าวดีอยู่พอสมควร นะครับ โอ้โหเบื้องต้นน้ำในทุ่งนาลุงก็เต็มไปหมดเลย นะครับ ส่วนลุงพันธุ์ไม่เห็นใน เอฟ ซี ไม่รู้แกไปไหนนะ อ๋อลุงพันธุ์แกนอนอยู่ทางนั้นไม่รบกวนแกนะ เอฟ ซี ลุงพันธุ์แกนอนพักผ่อนอยู่นะ โอ้โหดูมวลน้ำมหาศาลจริงๆนะ เอฟ ซี ไหลไปตามทุ่งนา นะครับ อือหือ ดู น้ำมาเยอะจริงวันนี้นะครับ ดูนะพี่น้องเอ๋ย <coughs> โอ้โห เนี่ยถ้าดินถ้าดินแบบนี้โอเคอยู่ดินดินลูกรังเนี่ยมันจะ ทำให้เวลาเราเดินแล้วเดินได้ไม่ติด ไม่ติดเท้านะ เอฟ ซี เบื้องต้นนะฮะ ทุ่งนาลุงก็เต็มไปด้วย น้ำนะฮะ เอฟ ซี แล้วก็ต้นไม้ที่พวกเราพากันปลูกนะฮะ มีแต่ต้นประดับประดาสวยงามแล้วก็ต้นที่มันกินได้นะ จนสุดโน่นเลยนะ เอฟ ซี คาดว่าในอนาคตถ้า ต้นเหล่านี้โตขึ้นมาก็จะสวยงามตามท้องเรื่องนะ ปลูกจนซีบ่มีหันมองปลูกพี่น้องเลย คักแน่อีหลีปลูก นะครับ ส่วนบ้านตาชาญก็ โอ้ บ้านนี้โอเคเนาะ ถ้าได้บ้านเท่านี้นี่โอเคเลยเนาะมัน มันเวลาฝนสาดมันก็ไม่เข้าบ้านไงมันโอเคหมดแล้ว เนี่ยนี่ถ้าเกิดมีโคมไฟประดับ มุมสี่มุม สวยเลยนะเนี่ยบ้านเนี้ย ใส่แผงโซลาร์เซลล์ประดับเป็นหลอดแผงโซลาร์เซลล์ประดับด้านข้าง สวยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศทุ่งนาลุงนะ เอฟ ซี อ่ะก็พาชม นะครับบรรยากาศล่าสุด นะครับ ก็เดี๋ยวให้ลุงพันธุ์เพิ่นนอนไปนะไม่ไปรบกวนเพิ่นดอก โอเคนะทุกท่านนะยังไงก็ฝากผลิตภัณฑ์นะ ตัวใหม่นะ ที พี Coffee นะครับ นะ ฝากสนับสนุนนะ สั่งไปในนามของนายโพธิในเด้อพี่น้องนะครับสั่งกันเยอะๆนะครับ